เอาพลาตองเฮ็ดอีหยังอยู่
อ้าว โอ้ยเก็บผลผลิตเฮาเด้แต่โครงการปรับปลูกปันนั่นเด้จำได้บ่
ตามือเหิงตามือเหิง
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกสี่วันแรงงาน
โอ้ยตั้งแต่สถานประกอบการมาเฮ็ดซอยกันพุ่นบ่
ฮู้ แม่นฮู้ว่าโค้รงการนี้เฮาน้อมเอ่อนำเอ่อเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเฮ็ดในสถานประกอบการกับเอ่อ
โอ เออ ตัวเก็บได้หลายยังโอ้
องค์กรเฮานำได้เด้นี่
ตัวสิไปปันไผแน่เนี่ย
เอาปันแรงงานผู้คนมาปลูกน้ำเฮาแล้วก็เพื่อนบ้านสำนักงานข้างๆเฮานี่
อืม
ฮู้บ่ต้นนี้ไผปล
ผูู้ใดล่ะปลูกน่ะ
ก หัวหน้านนทลีวงเทียม
อ๋อหัวหน้าเฮานี่น่ะโอ้ยพอมั่นงามคือเล่าเหรอเนาะเบิ่งดูล่ะโอ้
แม น อืมงามคือหัวหน้าเลยเนาะเอาต้นนั่นกับหัวหน้าส่วนราชการก็เป็นเพิ่นปลูกเด้
เออ ผู้ใด ท่านประกันบ่
แม่นทางกระทรวงแรงงานท่านประกันท่าน
อ่า พอ
งามเนาะงามเนาะ
พอสิได้เอาไปแบ่งปันละเนาะอืม
เออเอาเอาเก็บเพิ่นเก็บเอาแม่งลูกนั่นนะเก็บ
อันนี้ขอสักเปียงเนี่ย
โอ้ยเขาให้ปันกัน
เออ
ปันได้เลยจ้าไปเอิ้น
เออ
พี่น้องมากินน้ำกันเด้อ สามเดือนเห็นผล นี่แหละค่ะการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใส่มาปรับใส่ในส่วนราชการหรือว่าสถานประกอบการเขาสามารถแบ่งปันกันเหลือกินค่อยขายเนาะ
แต่สำนักงานเราไม่ขายค่ะ แจกค่ะปลูกปันค่ะ
อืม โอเคตามคอนเซปต์ของที่กรมให้มานะคะ
จากวันนั้นถึงวันนี้น้อมนำวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในองค์กร เกิดเป็นโครงการปรับปลูกปันเป็นระยะเวลาแค่สามเดือน ก็เริ่มมีผลผลิตจากการปลูกผักสวนครัว เราได้แบ่งปันผลผลิตในการปลูกครั้งนี้ให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานและเพื่อนบ้าน
ก็คือนี่คือกิจผลผลิตของกิจกรรมที่ปรับปลูกปันนะคะที่เราเก็บผลผลิตมาได้แล้ววันนี้เราก็จะแบ่งปันให้กับพนักงานเซเว่น Delivery นะคะที่มาส่งของให้กับสำนักงานเราที่เราได้สั่งมาให้น้องกลับไปรับประทานที่บ้านนะคะ ค่ะ มันเป็นผลผลิตโครงการที่ทำที่หน้าสำนักงานค่ะคือใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการสสคชัยภูมิบอกเล่าข่าวแรงงานดิฉันนางรุ่งนิภาขวดชัยภูมินักวิชาการแรงงานเป็นผู้ดำเนินรายการ ระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดข่าวมีดังนี้ค่ะ
ในวันที่ ห้า และวันที่ หก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางวราพร ศรีทองคง เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน ได้รับมอบหมายจากสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ให้ดำเนินการจ่ายเช็คเงิน เพื่อจ่ายให้กับลูกจ้างจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นเงินที่นายจ้างจ่ายให้กับลูกจ้างจำนวน ห้า ราย ระหว่างวันที่ หกถึงเก้า กรกฎาคม พศสอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ได้ดำเนินการประเมินสมรรถนะ โดยการสอบสัมภาษณ์พนักงานราชการเฉพาะกิจ ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งการสอบสัมภาษณ์ตลอด สี่ วัน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ที่ เก้า เดือนกรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันสอบสัมภาษณ์วันที่ สี่ ของพนักงานราชการเฉพาะกิจนะคะ เรามีมาตรการให้ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที นะคะ เมื่อผู้มาสอบสัมภาษณ์วันนี้มาถึงก็จะมาเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกแล้วก็วัดอุณหภูมิ เมื่อวัดอุณหภูมิที่ผ่านจะติดสติกเกอร์สีชมพู เสร็จแล้วจะไปลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนผู้สอบสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ขึ้นไปที่ห้องชั้นสองเพื่อรอสัมภาษณ์ค่ะ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ให้คำปรึกษาด้านแรงงาน แก่นายจ้างและลูกจ้าง ดำเนินการให้ลูกจ้างและนายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน เพื่อลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประดับธงชาติคู่กับธงอักษร ปรมาภิไธย พร้อมประดับผ้าระบายสีเหลืองร่วมกับผ้าระบายสีขาว บริเวณรั้วสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ และเจ้าหน้าที่ร่วมรณรงค์สวมใส่ผ้าไทย ตามแนวการแต่งกายเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ ส่งเสริมการใช้ผ้าไทยของจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะและสัปดาห์นี้ขอจบการนำเสนอข่าวประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิเพียงเท่านี้ และบรรยากาศข้างหลังนี้เป็นภาพของบรรยากาศน้องๆที่รอสอบสัมภาษณ์รอบบ่ายของวันที่สี่ และจะเหลืออีกหนึ่งวันในการสอบสัมภาษณ์คัดเลือกพนักงานราชการเฉพาะกิจนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ขอจบการนำเสนอข่าวประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน